ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีมือถือนะครับ iPhone 11 อาการนะครับ สแกนหน้าไม่ได้นะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองสแกนหน้าก็สแกนไม่ได้เนาะ ก็อันดับแรกก็จะมาแกะเครื่องนะครับ เพื่อนำเจ้าตัว ชุดสแกนหน้าเนี่ยไปซ่อมนะครับ ตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาประกอบนะครับ ประกอบเครื่องคืนลูกค้านะครับให้ สมบูรณ์นะครับน็อตทุกตัวใส่ครบทุกตัวนะครับนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเนี่ยเราก็จะมาลองนะครับเทสนะครับว่าการทำงานของระบบสแกนหน้าเนี่ยที่เราได้ซ่อมไปเนี่ยกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วก็สามารถสแกนหน้าได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าโอเคนะครับ ตอนนี้สแกนหน้าแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ แล้วก็สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาก็สามารถส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ สวัสดีครับ